สวัสดีครับ ผมแจ็ค S-DIMENSION ครับสำหรับ Notebook Today ในคลิปนี้ครับ ผมจะพามารู้จักนะครับกับตัว Acer Aspire Lite 15 นะครับ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาเหลือประมาณ 13,990 นะครับกับสเปค AMD Ryzen 5 7430U นะครับ6 Core 12 Thread นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสเปคที่น่าสนใจแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยน่าซื้อมากๆครับที่ 13,990 นะครับจอเป็น 15.6 นิ้ว Full HD IPS นะครับแล้วก็แน่นอนว่าสามารถกางจอได้ 180 นะครับ Body Design ก็ดูพรีเมียมนะดูเป็นสี silver นะครับคีย์บอร์ดดำเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหา notebook ใช้ทำงานนะครับเรียนหรือว่าเน้นในส่วนของการใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับเช่นการเล่นเกมด้วยรุ่นนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาได้การ์ดจอ Vega 7 นะครับเรียกว่าเป็น notebook ที่น่าสนใจสำหรับทั้งสายทำงาน และก็สายที่ใช้งานหลากหลายรูปแบบครับมีnumpad ด้านข้างจอ 15.6 นิ้ว Office ติดเครื่องนะครับก็พร้อมใช้งานในราคาแค่ 13,990 นะครับส่วนสเปคโดยรวมครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับมาพร้อมกับ Ryzen 5 7430U นะครับ6 Core 12 Thread คู่กับการ์ดจอ on board ครับอย่างตัว Vega 7 นะครับ RAM 16 GB DDR4 ครับความจุ 512 GB สเปคประมาณนี้อย่างที่บอกครับใช้งานพื้นฐานทั่วไปได้ดีแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อก็หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งในส่วนของตัว USB Type A ถึง 3 ช่องนะครับแล้วก็ได้ในส่วนตัว Type C ครับที่เป็น Full Function ครับรองรับการชาร์จแล้วก็ต่อจอนะครับแน่นอนครับรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จ Type C ด้วยนะครับจะไม่มีแบบ DC หรือว่าหัวกลมนะตัวนี้ก็ได้เป็นชาร์จ Type C จากโรงงานนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดก็มีในส่วนของ Micro SD card Reader ให้อีกด้วยครับส่วนในเรื่องของดีไซน์การออกแบบโดยรวมก็อย่างที่บอกครับตัวนี้จอ 15 นิ้วนะครับน้ำหนักโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างเบาครับที่ 1.7 กิโลกรัมนะครับขอบจอต่างๆ ก็ดูบางเลยนะครับทีนี้ถ้าถามว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับก็แน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับคนที่เน้นใช้งานหลากหลายรูปแบบนะครับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่ใช้งานในออฟฟิศนะครับ Microsoft ต่างๆ หรือว่าใช้งานกับการจัดการกับไฟล์ข้อมูลต่างๆนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับรวมถึงใช้งานกราฟิกเล็กๆน้อยๆ 2D Photoshop Illustrator ทั่วไปนะครับก็น่าสนใจหรือว่าใครไปใช้กับ Canva อะไรแบบนี้ก็น่าซื้อนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ CPU 6 Core 12 พร้อม RAM 16 GB นะครับก็เป็นสเปคที่น่าสนใจกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างที่บอกครับคนที่เอาไปเล่นเกมนะก็ได้เป็นตัวการ์ดจอ Vega 7 นะครับซึ่งถ้าเทียบกับพวกซีรีส์ 610M ครับที่อยู่ใน Ryzen 7000 ซีรีส์อย่างพวก 20 ซีรีส์อะไรแบบนี้ตัวนี้แรงกว่าถึง 50%เลยทีเดียวนะครับจากคะแนน benchmark ต่างๆ ที่เขาทดสอบมาให้เราได้ดูกันนะครับก็แน่นอนส่วนตัวผมก็มีประสบการณ์กับ Ryzen 5 7520U นะครับบอกเลยว่าตัวนั้นก็ยังได้ประสิทธิภาพไม่ค่อยต่างกับตัว Ryzen 3 7320U นะครับอันนี้คือในเรื่องของกราฟิกนะครับก็แทบไม่ต่างกันเลยสำหรับตัว Ryzen 5 7520 และ Ryzen 3 7320U นะครับทีนี้ถ้าถามว่าในงบ 15,000 รุ่นอื่นๆนะครับหรือว่าในงบที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมีรุ่นอื่นบ้างไหมแน่นอนครับมีอยู่แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วราคาประมาณ 14,900 159เนี่ยเราก็จะเห็นในรุ่นที่มาพร้อมกับ Ryzen 5 7520U RAM 16 เหมือนกันนะครับมี Office แท้จอ 15 นิ้วอะไรแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับมาในราคาที่ 139เนี่ยผมว่าน่าซื้อกว่าเยอะนะครับก็ว่ากันตามตรงเลยนะว่าน่าซื้อกว่านะครับก็ในส่วนของสเปคต่างๆ ก็ดีกว่านะ core thread เยอะขึ้นนะครับในส่วนของ RAM เท่ากันนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตนิดเดียวก็คือตัวนี้เนี่ยยังเป็น RAM DDR4 อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นของที่เขาให้ Ryzen 5 7520 มาเขาก็อาจจะให้เป็นตัว RAM LPDDR5 มาอะไรก็ว่าไปนะครับ bus RAM สูงขึ้นนะครับในเรื่องของอัตราการกินไฟก็น้อยลงอะไรแบบนี้นะครับก็ช่วยในส่วนของการประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับ TDP ของตัว CPU เนี่ยมันเท่ากันเลยที่ 15 วัตต์นะครับก็อัตราการกินไฟก็เท่ากันนะครับถ้าเกิดให้ผมพูดในเชิงของสเปคนะครับว่าแบตเตอรี่เขาอึดไหมก็แบตเตอรี่ 2 เซลล์นะครับแล้วก็ CPU อัตราการกินไฟที่ 15 วัตต์ผมก็คิดว่าน่าสนใจอยู่สำหรับคนที่เน้นใช้งานแบบนานๆอะไรแบบนี้นะครับการใช้งานประมาณ 4-6 ชั่วโมงโดยประมาณเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับก็หลักๆของ Notebook Today ในคลิปนี้เนี่ยผมอยากมาเจาะในเรื่องของราคาซะมากกว่านะครับก็ราคา 139 กับ Ryzen 5 7430U จอ 15.6 นิ้ว Full HD IPS นะครับ RAM 16 GB มี Office แท้ให้ประกัน On-Site Service 2 ปีคุ้มแล้วนะครับราคา 139 นะอย่างที่บอกว่าบางรุ่นบางแบรนด์นะครับ159 สเปค Ryzen 5 7520U ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ซื้อออนไลน์นะครับก็เท่าที่ผมลองไปส่องๆมาครับราคาต่ำสุดที่ผมเห็นนะเหลือประมาณ 119 อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมพูด 119 ทุกร้านจะใช้ราคาหลังโค้ดส่วนลด 119 หมดอันนี้ไม่ใช่นะครับก็แล้วแต่ร้านไปแต่ว่าผมจะพยายามแปะลิงก์ร้านที่น่าสนใจที่สุดนะครับก็บางทีเจ้าของร้านหรือทาง AI ของ YouTube ก็อาจจะเอาออกบ้างนะครับแต่ก็พยายามแหละที่จะแปะลิงก์ร้านที่น่าสนใจที่สุดนะครับแล้วก็ในหลายๆร้านเนี่ยเป็นร้านที่ผมเคยซื้อมาแล้วนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับว่าร้านนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าบางที AI YouTube เขาก็เอาออกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรอาจจะไม่ได้มีเครื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเอาออกนะครับก็อันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็รายการ Notebook Today เนี่ยผมทำมาหลาย EP แล้วนะครับเป็นรายการที่เน้นเจาะลึกสเปคซะมากกว่านะครับว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วมันน่าซื้อไหมถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นอะไรแบบนี้ในเบื้องต้นนะครับก็เอาไว้ใช้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆในการตัดสินใจซื้อนะครับใครสนใจรุ่นนั้นจริงๆก็ลองไปหารีวิวกันดูเผื่อมีรีวิวใน YouTube ให้เห็นนะครับก็นั่นแหละครับถ้าเกิดถามผมว่า Ryzen 5 7520U 159 กับ Ryzen 5 7430U ราคา 139 รุ่นไหนน่าซื้อกันก็ต้องรุ่นที่ผมกำลังแนะนำอยู่ในคลิปนี้นะครับนั่นคือเป็นตัว Acer Aspire Lite 15 Ryzen 5 7430U นะครับก็น่าซื้อนะครับแล้วก็อย่างที่บอกราคาหลังโค้ดส่วนลดเนี่ย119 อาจมีให้เห็นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปเห็นมาก็อยู่แถวประมาณสัก 129 นี่แหละอะไรแบบนี้แต่ 129 หรือว่า 139 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับยิ่งเหลือ 119 ก็ยิ่งต้องรีบกดซื้อให้ไวเลยเพราะว่าผมมองว่ามันคุ้มค่ากับสเปคของเขานะครับแต่ในบางกรณีนะครับผมก็ไป search ดูเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมีรุ่นไหนที่มันเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงแล้วมันน่าสนใจกว่ารุ่นนี้มีไหมก็มีเหมือนกันนะครับอย่างตัว Aspire Lite 15 ที่ผมเคยพูดถึงไปแล้วนะตัว R4PQ ตัวนั้น Ryzen 7 นะครับ 7730U ก็ต้องบอกว่าเคยเห็นเขาลดราคาเหลือ 129 ก็มีนะครับแน่นอนแหละว่าถ้าราคาเท่ากันผมคงเชียร์ไปเอาตัว Ryzen 7 ไปเลยนะครับก็ข้ามตัว Ryzen 5 ที่ผมกำลังแนะนำในคลิปนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าก็นานๆจะเห็นทีนะก็ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับไม่ได้เล่นเกมนะครับไม่ได้ ต้องการสเปคที่แรงขนาดนั้นนะครับเน้นใช้งานทั่วไปแล้วก็ขอสเปคที่มันแบบไม่ได้เป็นระดับเริ่มต้นมากนะครับเป็นระดับกลางๆที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน 3 ปี 5 ปีใช้งานทั่วไปอะไรแบบนี้ผมว่าตัว Ryzen 5 7430U ก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่ในปี 2025 นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆไว้ตัดสินใจกันนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยผมรู้ตรงไหนก็จะรีบเข้าไปตอบให้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ